ที่บ้านป่าอ้อ ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ได้มีพี่น้องคริสเตียนกลุ่มหนึ่ง รวมตัวกันนมัสการพระเจ้าในบ้าน เวลานั้นมีอาจารย์ชาตรี และอาจารย์อาโละมาเยี่ยมเยียนและแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าเป็นบางครั้ง แต่เนื่องจากพี่น้องกลุ่มนี้เป็นชาวลาหู ทำให้มีอุปสรรคในการสื่อสารจึงหยุดดำเนินการไป จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสอง อาจารย์วิวรณ์จศรีผู้รับใช้พระเจ้าและเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรพระคุณห้วยอึ้น ทราบข่าวจากพี่น้อง จึงตัดสินใจมาเยี่ยมเยียนและร่วมมือกับพี่น้องที่บ้านป่าอ้อ จัดนมัสการพระเจ้าร่วมกันทุกบ่ายวันอาทิตย์ โดยใช้ศาลาบ้านของสมาชิกเป็นที่นมัสการพระเจ้า และได้ขอให้คริสตจักรพระคุณเชียงรายมาช่วยเป็นพี่เลี้ยง ต่อมามีพี่น้องมาร่วมนมัสการเพิ่มขึ้น จนล้นศาลา จึงได้ใช้ลานหน้าบ้านของพี่น้องเป็นที่นมัสการพระเจ้า และมีพี่น้องจากคริสตจักรพระคุณเชียงรายมาร่วมนมัสการทุกบ่ายวันอาทิตย์ และเวลาเดียวกันอาจารย์วิวรณ์ก็ได้เริ่มสร้างบ้านเพื่อใช้เป็นที่พักในการมาทำภารกิจของพระเจ้าที่นี่ พอถึงฤดูฝนจึงได้ย้ายไปใช้บ้านพักผู้รับใช้ที่สร้างเสร็จแล้วเป็นที่นมัสการพระเจ้า ต่อมาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง จึงได้เปิดเป็นสถานนมัสการพระคุณป่าอ้ออย่างเป็นทางการ โดยคริสตจักรภาคที่ สิบสอง แห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย นำโดยมัคคนายกวิสารมหชวโรจน์ ประธานภาค สิบสอง เป็นผู้เทศนา และศาสนาจารย์ภักดียั่งยืนชัย ศิษยาภิบาลคริสตจักรภาค เป็นผู้ประกอบพิธีเปิดสถานนมัสการพระคุณป่าอ้อ หลังจากวันนั้นพี่น้องสมาชิกจึงตกลงกันว่า เราต้องสร้างโบสถ์เพื่อเป็นสถานนมัสการพระเจ้าที่ถาวรของพระคุณป่าอ้อ การก่อสร้างจึงเริ่มขึ้น จากการร่วมมือร่วมใจของสมาชิก จากการถวายงบประมาณของสมาชิก และผู้ที่ไปทำงานต่างประเทศ ตลอดจนมีพี่น้องคริสเตียนอื่นๆ ร่วมถวายงบประมาณบางส่วน การก่อสร้างจึงได้เริ่มต้นขึ้นจนกระทั่งสำเร็จ ปัจจุบันคริสตจักรพระคุณป่าอ้อมีสมาชิกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีมัคคนายกของคริสตจักร และมีผู้รับใช้ประจำคริสตจักร คืออาจารย์เสมิและครอบครัว คริสตจักรภาคที่ สิบสอง แห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ได้มีมติรับคริสตจักรพระคุณป่าอ้อเข้าสังกัดกับภาคที่ สิบสอง ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับการมอบถวายโบสถ์ใหม่ ฮาเลลูยา ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์กระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในเรา ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในคริสตจักรในพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วอายุคนเป็นนิจ อาเมน